ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆ กลับมาเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของเจ้ารถ Yamaha MT-03 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆในบ้านเราเมื่อไม่กี่เดือนก่อนกันบ้าง ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนชมรีวิวของมันแบบ First Impression กันได้ โดยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ ส่วนคู่เปรียบที่เราจะนำมาเทียบกับมันในครั้งนี้ก็คือเจ้า Honda CB 300R อีกหนึ่ง Naked Bike ที่มีตำแหน่งเป็นคู่แข่งทางการตลาดโดยตรงกับมัน ซึ่งรายละเอียดความได้เปรียบเสียเปรียบในแต่ละจุดจะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาเริ่มกันก่อนเลยครับที่ในส่วนของเครื่องยนต์ โดยในฝั่ง Yamaha MT-03 นั้นก็แน่นอนครับว่ามันจะต้องมาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อก 2 สูบเรียง Double Head Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำความจุ 321 cc ซึ่งถือว่าเกินกว่าคลาสไปนิดหน่อย ส่วนฝั่ง Honda CB 300R ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Head Camshaft ที่มีปริมาตรความจุภายในกระบอกสูบ ต่ำกว่าคลาสจริง ๆ ลงไปเล็กน้อยนั่นก็คือที่ 286 cc ดังนั้นในเรื่องของกำลังสูงสุดฝั่ง Yamaha MT-03 ที่มีแรงม้า 42 PS ที่ 1750 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอีก 29.6 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที จึงถือว่ามีความได้เปรียบจาก Honda CB 300R อย่างเห็นได้ชัด เพราะเครื่องยนต์ของฝ่ายหลังจะสามารถทำกำลังสูงสุดได้ 31.4 แรงม้า PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 27.5 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที เรียกได้ว่าแรงบิดก็น้อยกว่าอยู่นิดหน่อย แต่แรงม้าเนี่ยน้อยกว่าเกือบ 10 ตัวเลยทีเดียว ส่วนระบบส่งกำลังแม้ตัว MT-03 จะจัดว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์กลุ่ม Naked Bike รุ่นใหม่แล้ว แต่ทาง Yamaha ก็ยังไม่มีการยัด Slipper Clutch มาให้ ดังนั้นในจุดนี้จึงถือว่าเสมอกันไปกับตัวรถ CB 300R ที่ยังไม่ได้มีการติดตั้งชุดระบบกลไก Slipper Clutch เข้ามาเช่นกัน นับตั้งแต่ที่มันได้ถูกเผยโฉมออกมาครั้งแรกเมื่อปี 2018 ด้านระบบเบรกดูเหมือนว่าคราวนี้ฝั่ง CB 300R จะได้เปรียบในเรื่องหน้าตาอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะแม้จานเบรกของมันจะมีขนาดเล็กกว่าของ Yamaha MT-03 นั่นก็คือ 296 มิลลิเมตรต่อ 298 มิลลิเมตรแต่คาลิเปอร์เบรกของมันก็จะเป็นแบบ Radial Mount 4 pot จากนิสซินไม่เหมือนกับของ MT-03 ที่ยังคงใช้ชุดปั๊ม Floating Mount 2 ลูกสูบอยู่เลย ส่วนจานเบรกด้านหลังฝั่ง CB 300R ก็จะให้จานเบรกขนาด 220 มิลลิเมตรขณะที่ MT-03 ก็จะให้จานเบรกเดี่ยวขนาด 210 มิลลิเมตรและปั๊มเบรกหลังของรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง 2 คันนี้ก็จะเป็นแบบ floating mount 1 ลูกสูบเหมือนกันทั้งคู่ และที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกมันจะได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัย ABS แบบ Dual Channel มาให้เหมือนกัน ด้านระบบกันสะเทือนหากเป็นระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าฝั่ง CB 300R จะให้ชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกนใหญ่ถึง 41 มิลลิเมตรส่วน MT-03 ที่เพิ่งมีการปรับมาใช้ชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับเช่นกัน ขนาดแกนโช้คของมันก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ 37 มิลลิเมตรส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังแม้จะเป็นชุดกลไกโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับเซต preload แบบ step lock ได้เหมือนกัน และทำงานร่วมกับชุดสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่เหมือนกัน แต่ฝั่ง CB 300R จะมีการเพิ่มในส่วนของชุดกลไกกระเดื่องทดแรงมาให้ด้วย ขณะที่ฝั่ง MT-03 จะยังไม่มีชุดกลไกนี้มาช่วยผ่อนแรงหรือว่าผ่อนการทำงานของโช้คอัพแต่อย่างใด ด้านชุดล้อของ Naked Bike ทั้ง 2 คันนี้ก็จะเป็นชุดล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วหน้าหลังเหมือนกัน แต่ไซส์ยางจะต่างกันอยู่เล็กน้อย โดยในฝั่งไซส์ยางหน้าจะเป็นไซส์ 110/70-17 เท่ากันทั้งคู่ แต่ยางหลังฝั่ง CB 300R จะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านั่นก็คือไซส์ 150/60-17 ขณะที่ MT-03 จะใช้ยางหลังไซส์ 140/70-17 หรือเล็กกว่า CB 300R ลงมา 1 ไซส์นั่นเอง ด้านชุด mainframe ก็จะเป็นชุด mainframe แบบโครงเหล็กทั้งคู่นะครับ แต่ว่าทางฝั่ง CB 300R จะเป็นชุดโครงเหล็กแบบโครงถัก ซึ่งมีวิธีการขึ้นรูป และส่งผลถึง balance การควบคุมของตัวรถ แตกต่างจากโครงเหล็กแบบ Diamond Frame ของ MT-03 อยู่เล็กน้อย ซึ่งในจุดนี้เพื่อนๆก็คงต้องลองขี่จริงกันดูอีกทีนะครับว่าชอบ character การพลิกเลี้ยวแบบไหนมากกว่ากัน หรือถ้าหากดูคลิปรีวิว MT-03 รุ่นปี 2020 ที่เราได้บอกไว้เมื่อตะกี้ไปแล้ว ก็ย้อนไปดูคลิป full review ของ Honda CB 300R ที่เราได้เคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้ด้วยเช่นกัน โดยการคลิกปุ่มตัว i ด้านขวาบน ส่วนข้อมูลการระยะฐานล้อฝั่ง CB 300R ก็จะมีฐานล้อที่สั้นกว่านะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ 1,352 มิลลิเมตรส่วน MT-03 จะมีฐานล้อที่ยาวขึ้นมาอีกประมาณเกือบๆ30มิลลิเมตรนั่นก็คือจะอยู่ที่ 1,380มิลลิเมตรขณะที่องศาแผงคอของ CB 300R ดูเหมือนว่าจะมีความชันกว่า MT-03 อยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเบี่ยงออกมาจากแนวดิ่งแค่เพียง 24.44 องศาเท่านั้น และระยะ trail ก็จะอยู่ที่ 93มิลลิเมตรส่วน MT-03 ก็จะมีองศาแผงคอที่เบี่ยงออกมาจากแนวดิ่งมากกว่านิดหน่อยนั่นก็คือจะอยู่ที่ 25 องศาพอดีเป๊ะ และระยะ trail อีก 95มิลลิเมตรซึ่งก็จะส่งผลถึง balance ในการพลิกเลี้ยวที่ต่างกันอีกเช่นกัน โดยหากมองจากตัวเลขตรงนี้ก็ดูเหมือนว่า CB 300R อาจจะมี character ในการพลิกเลี้ยวที่ไวกว่า MT-03 อยู่นิดหน่อยขณะเดียวกันฝ่ายหลังก็จะมีความนิ่งในเรื่องของช่วงหน้าตัวรถมากกว่าฝ่ายแรกอยู่เล็กน้อยนั่นเอง ด้านความสูงใต้ท้องรถของ CB 300R ก็จะอยู่ที่ 151มิลลิเมตรขณะที่ MT-03 ก็จะมีความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่าหน่อยนั้นก็คือจะอยู่ที่ 160มิลลิเมตรหรือสูงจากคู่แข่งขึ้นมาประมาณ 9มิลลิเมตรนั่นเอง แต่แม้ความสูงใต้ท้องรถของ MT-03 จะมากกว่า CB 300R ปรากฏว่าความสูงเบาะของมันกลับอยู่ที่ 880 มิลลิเมตรซึ่งเตี้ยกว่าของ Honda CB300R ที่มีความสูงเบาะ 799 มิลลิเมตรอยู่ถึงเกือบ 20 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าหากใครช่วงขาสั้นก็อาจจะชอบความสูงเบาะของ MT-03 มากกว่า แต่ถ้าว่ากันตามจริงถ้าหากขี่เป็นแล้วต่อให้ความสูงของเบาะรถจะสูงเท่าไหร่ ถ้าเราคุม balance รถเป็นความสูงเบาะที่ต่างกันแค่เพียงเท่านี้ มันก็ไม่ได้มีผลถึงการขี่มากเท่าไหร่นักอยู่ดี ส่วนน้ำหนักตัวรถด้วยความที่ Honda CB300R ใช้เครื่องยนต์สูบเดียว และมี fairing ที่ค่อนข้างน้อยชิ้นกว่า รวมไปถึงความจุถังน้ำมันที่น้อยกว่า จึงทำให้น้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวของมันมีอยู่แค่เพียง 145 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยกว่า MT-03 ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่า MT-03 มีน้ำหนักตัวรวมของเหลวอยู่ที่ 169 กิโลกรัม หรือมากกว่า CB300R ถึง 24 กิโลกรัมเลย ส่วนตัวเลขความจุถังน้ำมันก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่า CB300R มีความจุถังน้ำมันที่น้อยกว่า MT-03 นั่นก็คือจะอยู่ที่ 10 ลิตรพอดีเป๊ะเท่านั้น ขณะที่ MT-03 จะมีความจุถังน้ำมันมากกว่าหน่อยนะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ 14 ลิตร แต่ด้วยความที่ฝ่ายหลังเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ดังนั้นถ้าหากขี่ไปด้วยกัน เวลาแวะปั๊มก็ต้องเติมน้ำมันด้วยกันอยู่ดี ด้านฟีเจอร์เสริมที่น่าสนใจของตัวรถทั้ง 2 คันนี้ ด้วยความที่มันยังเป็นแค่เพียง Naked Bike ในพิกัด 300 cc ลูกเล่นในจุดนี้จึงอาจจะไม่ได้มีความเพียบพร้อมมากเท่าไหร่นัก โดยในฝั่ง Honda CB300R ก็จะมีแค่เพียงชุดหน้าจอ LCD แบบ Backlight และมีดวงไฟ LED Shift Light มาให้ด้านบน กับระบบไฟส่องสว่างรอบคันที่เป็นแบบ Full LED ซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างไปจาก MT-03 รุ่นปี 2020 เท่าไหร่นัก เพราะว่าฝ่ายหลังก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ชุดหน้าจอแบบ Full Digital LCD เช่นกัน แต่ดันถูกถอดชุดไฟ Shift Light ออกไปจากที่เคยมีในตัว MT-03 รุ่นก่อน ขณะเดียวกันในส่วนของระบบไฟส่องสว่างก็มีการอัปเกรดมาเป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้ว และจุดสุดท้ายที่เราจะเปรียบเทียบกันในคราวนี้ก็คือเรื่องของราคาสำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือในฝั่ง Honda CB300R จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 151,000 กับอีก 690 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่า MT-03 อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเลย เพราะฝ่ายหลังจะถูกตั้งราคาสำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 185,000 กับอีก 500 บาท ซึ่งเมื่อลองเปรียบเทียบกับออปชันต่างๆ ที่เราได้ไล่เรียงมา เพื่อนๆจะมองว่าคันไหนมีความคุ้มค่ามากกว่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่แนวคิดของเพื่อนๆแล้วล่ะครับ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็อย่างที่เราบอกไปครับว่าไปย้อนดูรีวิวของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ที่เราได้เคยทำเอาไว้ก่อนก็ได้ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ แต่ก่อนจะปิดคลิปไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรา ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ